ชายแดนโคกสูง การต่อสู้เพื่อคืนพื้นที่ปลอดภัยแก่ประชาชน ในวันที่ 20 ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมาแม่ทัพภาคที่ 1 พลโทวรยศ เหลืองสุวรรณ พร้อมกับนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว และคณะผู้แทนหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ได้ลงพื้นที่ชายแดนโคกสูง จังหวัดสระแก้ว เพื่อตรวจสอบจุดต้องสงสัยใหม่ และติดตามความคืบหน้าการเก็บกู้ระเบิดที่ยังหลงเหลืออยู่ในพื้นที่แนวชายแดนไทย กัมพูชาซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความซับซ้อนและอาจเกิดความขัดแย้งได้ง่าย แต่ทำไมการดำเนินการครั้งนี้ถึงสำคัญ จนเกินกว่าจะเพียงแค่การเก็บกู้ระเบิด และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของคนไม่ได้รู้พื้นที่บ้านกำนันลี ซึ่งเคยเป็นฐานทหารของกัมพูชาในอดีตปัจจุบันได้รับการตรวจสอบ และเคลียร์เรียบร้อยแล้ว โดยมีเจ้าหน้าที่จากกองกำลังบูรพาหน่วยเฉพาะกิจที่ 12 ชก 12 เจ้าหน้าที่กรมทหารช่างและหน่วยงานท้องถิ่น เข้าร่วมปฏิบัติภารกิจอย่างใกล้ชิด เพื่อรับรองว่าพื้นที่นี้ปลอดภัย และพร้อมคืนให้ประชาชนใช้สอยอย่างยั่งยืนอย่างไรก็ตาม ยังมีพื้นที่อีกหนึ่งจุดที่เป็นจุดโต้แย้งคือพื้นที่ประมาณ 64 ไร่ที่ชาวกัมพูชารุกล้ำเข้ามาอยู่อาศัยกว่า 135 ครัวเรือน ซึ่งกำลังรอการ วงคืนพื้นที่ตามขั้นตอนของคณะกรรมการชายแดนไทย กัมพูชาผ่านช่องทางทางการทูตและการเจรจาระดับพื้นที่ แต่ที่น่าสนใจคือแม่ทัพภาคที่ 1 ได้ยืนยันว่ากองทัพบกจะดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่แนวชายแดนสามารถกลับมาใช้พื้นที่ทำกินได้อย่างปลอดภัย โดยไม่เพียงแค่เก็บกู้ระเบิดแต่ยังรวมถึงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและส่งเสริมการเกษตรให้กับชาวบ้าน ซึ่งเป็นการแสดงความมุ่งมั่นของรัฐบาลและกองทัพในการสร้างความมั่นคง และความเจริญรุ่งเรืองให้กับประชาชนในพื้นที่ชายแดน คำถามที่น่าสนใจคือการทวงคืนพื้นที่และการพัฒนาพื้นที่ชายแดน จะสามารถดำเนินการไปได้อย่างราบรื่น โดยไม่เกิดความขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้าน และประชาชนในพื้นที่นั้น จะได้รับประโยชน์จริงๆ จากการพัฒนาเหล่านี้หรือไม่ ขอเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมตอบคำถามเหล่านี้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง